ข่าวลูกทุ่ง สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคาบ หมดคราบมัน ไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต
แขกรับเชิญในวันนี้นะครับมีถึงสองคนเลยด้วยกันนะครับวันนี้มาอยู่กับเราแล้วนะครับคุณต้าจตุรภัทรนะครับเจ้าของบทเพลงเสือกลับใจครับแล้วก็วันนี้ควงลูกชายมาออกสื่อครั้งแรกด้วยนะครับน้องมิวสิกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ท็อปครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
ห
ครับยังสวัสดีครับก่อนเลยสวัสดีครับ
ะ ไหนสวัสดีทำไงครับ
สวัสดีครับยังไง
สวัสดี
อ่า
อานา
สวัสดีครับอ่
เก่งมา ก
กี่
ใคร
า
ขวบแล้วต้า
สองขวบกำลังจะห้าเดือนครับ
โอ้
ครับผม
ปีหน้าก็เตรียมเข้าเนอร์เซอรี่กันแล้ว
ใช่ครับ
กำลังซนเลยเนี่ยสองขวบ
อืม
ใช่ครับ
อืม
ต้องบอกว่านี่คือนักร้องลูกทุ่งที่เปิดตัวลูกชายเปิดตัวครอบครัว
ค่ะ
นะครับก็เรียกว่าไม่ไม่เม้มเลยอ่ะ
ครับ
เออ
จริงๆตั้งใจเปิดหรือว่าปิดไม่อยู่
เออ
ตั้งใจคือไม่มีความลับอยู่แล้วพี่ก็คือก่อนหน้านี้ก่อนออกออกซิงเกิลเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่านักข่าวหลายท่านก็บอกมาว่าว่าว่าเออพี่ต้าเรื่องครอบครัวเนี่ย
อืม
เออแบบยังไม่ต้องออกได้ไหม
เออ
บอกเอ้ยทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออ
ออกไปเลยสิทำไมไม่เห็นต้องปิดบังอะไรเลย
อ๋อนักข่าวอุตส่าห์เขาอุตส่าห์แบบว่า
มีครับมี
จะช่วยปิด
ช่วยปิดให้อะไรเงี้ยเหรอเออ
เขาช่วยปิดใช่บอกเอ้ยยังไม่ต้องมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบอกไม่เป็นไรพี่เปิดไปเลยอะไรเงี้ยครับ
อ่า
เนี่ยมิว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 
อืม วิใครนู่นน่ะเห็นป่ะน่ะ
เออนี่เนี่ยอุ๊ย
ใช่โอ้
เอ
อืม
หัวเหม่งเลยล่ะ
อ นี่นะจำได้เปล่ารู้ไหม
ใครหล่อไหม หล่อไหมลูก
พอนักข่าวบอกว่าบอกว่าจะปิดแต่ว่าเราบอกให้เปิดเลย
ครับ บอกไม่เป็นไรก็เลยปรึกษาคุณพ่อก่อนบอกไม่เป็นไรก็ไม่เห็นจะมีอะไรต้องปิดบังเลยทุกอย่างมันคือความจริง
ศึกษาอาไม้ไมตรีนิยมแสงอ่า
ใช่ก็ บอกก็ไม่มีอะไรก็เปิดไปเลยปกติ
อืม
ลงเฟซนู่นนี่นั่นลง ไอ จี ว่าเรามีลูกเรามีครอบครัวแล้ว
อืม
ครับ
เออพอพอเปิดแล้วแฟนคลับหรือว่ากระแสการตอบรับเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
รู้สึกจะจะติดลูกกับพ่อครับ
อ๋อเหรอเขาบอกว่าลูกลูกดังกว่า
อ่ะ เราตามลูก
ใช่ครับ
ลูกดังกว่าทีเดียว
ส่วนมากสมมุติว่าลงรูปพ่อไปเนี่ย
เออ
พ่อได้สิบไลค์แต่ลงรูปลูกเนี่ยห้าสิบไลค์หนึ่งร้อยไลค์
โอ้โ
อะไรอย่างเงี้ยอ่า
เออได้อานิสงส์ของลูกว่ากันเถอะ
ห
ใช่ครับอันที่สง
เออ
อืม
บารมีลูก
น่ะ
แล้วเวลาเวลาเวลาไปไหนเนี่ย
เออ
จะถามถึงน้องมิวสิกตลอด
ค่ะ
พวกแฟนคลับหรือพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนแล้วพวกเนี้ยครับ
อ๋อ
ค่ะ
อืมถ้าทางจะซนอยู่ในเนี้ย
ถ้าทางกำลังซน
สนก็ใช้ได้
เออซน
เลยนะคะ
ครับ
นี่นั่งบนโต๊ะเลยนั่งบนโต๊ะเลยนั่ง
แล้วแล้ว
เอานั่ง
บนโต๊ะเลย
แล้วมิวสิกรู้ไหมว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นนักร้อง
นี่อ่ะลูกอึ๊บ
เออรู้ป่ะ
เออ
น่า
รู้ป่ะคุณพ่อเป็นนักร้องร้องเพลงรู้ป่ะรู้ป่ะ
น่าจะรู้ไหมรู้ไหมลูก
รู้ป่ะ
รู้ป่ะ
น่าจะรู้อยู่เนาะ
รู้ป่ะ เลยเลยมามานั่งกับลุงดีกว่ามานั่งกับลุงดีกว่า
อ่าอ่านั่งกับลุงท็อป
ไอ้น่าน่ากับลุงท็อป
เออนั่งกับลุงท็อปดีกว่ามา
อ่า
อ่าไปกับลุงท็อปดีกว่าโอเค
เออมานั่งกับลุงท็อปดีกว่านี่
อ่าลุงท็อปซื้อนมให้
เฮ้ยเดี๋ยวมีขนม
อ่
อ่า
ด้วยนี่
า
อ่ามองมอง
นะ
เออ
กล้องลูก
นี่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 เอ
เขารู้ไหมเวลาหรือเอาเขาไปด้วยไหมเวลาที่เราไปร้องพงร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อ
ก็มีไปบ้างครับบางงานบางงานครับเวลาเปิดเพลงยิ่งเพลงเสือกลับใจเนี่ยเขาจะร้องตามได้แบบท้ายๆอะไรเงี้ยเมื่อ
อ่าฮะ
อืม
เสือมันสิ้นลายก็จะว่าร้องลายก็กลายเป็นแมวก็จะร้องตาม
เอออ๋ออ๋อเห
อ๋อ
ได้
รอ
ฮัมเพลงไปด้วย
ใช่ทำได้ทำได้ครับทำได้
เออมิวสิกมิวสิกร้องเพลงคุณพ่อได้ไหมลูกไหนไหนไหนเสือกับใจร้องไง เสือกับใจร้องไง เอาวาดรูปแล้ว
วาดรูปแล้ว
อ่า
<laughs> อยู่อยู่นิ่งไม่ค่อยได้นานครับอยู่นิ่งไม่ค่อยได้
เออ นะ
เออ
นานอืมครับ
นะครับเห็นบอกว่าเวลาบอกว่าคุณพ่อไปไหนเนี่ยต้องคือขับรถกับคุณลูกสองคนเนี่ยไม่ได้เพราะว่า
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
ซนมากในรถ
ซนมากคือเอาไม่อยู่
อืม
อืม
ตอนแรกทีมงานติดต่อไปบอกว่าให้มาสองคนบอกโอ้พี่
โอ้ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเพราะว่าคือคือใกล้ๆอ่ะอาจจะได้ระยะใกล้ๆแต่แบบถ้ามาอย่างเงี้ยไม่ได้
อ่า
อืม
เลยครับจะแบบจะซนจะปีนจะป่ายจะตลอด
อ๋อ กำลังอยากรู้อยากเห็นอะไรอย่างเงี้
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ยนะ
จะหยิบ
ชื่อ
เออ
จับตรงนู้นตรงนี้
ชื่อมิวสิกนี่ใครเป็นคนตั้งอ่ะอันต้า
ก็ตั้งเองครับ
ทำไมเพราะว่าอยู่ในวงการ
ก็เป็นครอบครัวดนตรีอยู่แล้วอืม
อ๋อ
คุณพ่อเลย
จะให้ชื่อน้องดนตรีก็มันก็จะไทยๆไป ก็เลย
เออ
อืม
เอาชื่อน้องมิวสิก
อืม
ครับ
อืม
เลี้ยงยากไหม
ถือว่าไม่ยากนะครับ
อืม อืม
เด็กปกติก็คือมันก็เขาจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วจะซนจะนู่นนั่นดีกว่าเด็กมา
อย่างนี้แหละใช่ไหมอ่า
ค่ะ
นั่งน้ำลายยืด
เออ
นั่งแบบเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะให้เขาซนดีกว่า
เออ
อืมนะ
นี่ไง
ครับ
คะแล้วเราเลี้ยงยังไงเลี้ยงเลี้ยงเหมือนตอนที่อาไม้ก็คือคุณพ่ออะ
เออ
ครับ
เลี้ยงเราไหม
เลี้ยงครับคุณพ่อก็คุณพ่อคุณแม่
เลี้ยงไม่ใช่เลี้ยงเลี้ยงวิธีการเดียวกันเลยไหม
ไงไง
วิธีการเดียวกันไหม
เออใช้สูตรเดียวกับคุณพ่อเลยไหม
ฮึ
น่าน่าจะใกล้เคียงครับ
อ่า
คือคุณพ่อก็จะปล่อยแบบบุฟเฟ่ต์หนึ่งแบบ
ฮะ
เออจะไม่โอ
ไปไหนไปไหนอ่ะไปไหน
อ่า
ผมก็จะไม่ค่อยโอลูกเหมือนกันแต่คุณแม่เขาก็จะ
ค่ะ
อืม
โอ
เอ
อืมครับ
อืมนะฮะ
อ
เริ่มเริ่มไม่อยู่เริ่มไม่อยู่สุขแล้ว
เริ่มเออเริ่มเริ่มเริ่มไปหา
อ่
เริ่ม
ของ
า
ไปตรงนู้นตรงนี้
แล้วเริ่มไปหาของแล้ว
นะ
คุณปู่เป็นยังไงบ้างคุณปู่แบบหวงหลานหรือว่าประคบประหงมขนาดไหน
เออติดหลานไหม
น่าจะติดหลานมากมากมากครับเพราะว่าเป็นหลานคนแรก
อืม อ
ในในในครอืบครัว
ม อ๋อ
ในครอบครัวเลย
เป็นความตั้งใจเลยครับว่าอยากจะได้เป็นลูกชายหรือว่าอยากจะมีลูกสาวอีกคนหนึ่ง
คือ เอ่อที่จริงผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ครับแต่ตอนแรกเนี่ยตั้งชื่อไว้แล้วนะเรียบร้อย
อ๋อ อืม
ค่ะ
ชื่อน้องตั้งแต่อยู่ในท้องนะฮะตั้งชื่อเป็นโนไว้บอกลูกออกมาผู้หญิงแน่นอนเพราะเมื่อ
อ
เออ
ก่อนเจ้าชู้ไง
๋ออืมอืมอืม
ชื่อเป็นโนเลย
เออ
พอเป็นซาวเสร็จปุ๊บ
อืม
ปั๊บ
มิวสิกเลย
ไป มิวสิกเลยผู้ชาย
อ๋อ
เห็นเห็นเดือยเดือยเล็กๆเอาละ
เลยมาทีเดียว นี่
<laughs>
หมอบอกผู้ชายฟันธงครับ
อืม
จำปีเลยใช่ไหม
คุณต้า
อ่า
เอางี้เปลี่ยนชื่อน้องมิวสิกเป็นโนคงไม่ได้ละเป็นโน
เออ
อืม
ต้องคงต้องรอคนต่อไป
นะฮะ
เออ
อืมครับ
เขามีแววเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีอะไรยังไงบ้างว่าเพราะว่าเป็นครอบครัวดนตรีแบบนี้
เออ
ก็มีครับเพราะที่บ้านจะมีไอ้คีย์บอร์ดเปียโนอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบชอบจับชอบชอบเล่นอะไรเงี้ยครับ
อ่า อืม อืม
อืม
วางอนาคตยังไงคือคุณคุณพ่อคุณคุณไม้ก็เป็นนักแต่งเพลงเป็นแบบ
ครับ
นักดนตรี
ว่าครูเพลง
ครับ
อืม
แล้วก็ต้าก็เป็นนักร้องด้วยสำหรับลูกชายนี่คือจะส่งวางพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีเขายังไงบ้าง
คือที่จริงก็คงจะไม่ได้บังคับอะไรอะครับแต่ครับตอนนี้ก็คือพยายามจะให้เขาดูพวกดนตรีคอนเสิร์ตอะไรต่างๆใน YouTube อะไรต่างๆนาเขาก็
อืม
อืม
จะดูดูบ้างแต่ดูแป๊บๆก็จะเปลี่ยนตามนิสัยเด็กครับก็จะดูการ์ตูนมากกว่าแต่เราก็
อืม
อ่า
อ๋อ
พยายามจะจะใส่ข้อมูลที่เกี่ยวกับพวกดนตรีเอ่อต่างๆนานาเข้าไปให้เขา
อืมแล้วเขามีแววขนาดไหนความสนใจ
มีแววฮะเขาก็ที่บ้านจะมีไมค์แบบไมค์เด็กๆอ่ะเขา
อ่า
อ่าฮะ
จะชอบร้องเพลงแล้วเวลาคุณแม่เขาเปิดคาราโอเกะเนี่ย
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อืม
ก็จะแบบแม่ไมค์เขาจะแบบ
อ๋อจะหา
ให้หยิบไมค์ในตู้มาเขา
ร้องขอใหม่
อ๋
จะร้องใช่ครับ
เออนะ
ออืม
แล้วเราคิดไหมว่าเรามาเป็นนักร้องเนี่ยตอนที่แบบ มาเป็นคุณพ่อแล้วมันสายไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ที่จริงดูดูเหมือนสายเนาะแต่ก็ก็มันก็ถือว่าไปได้ระดับหนึ่งเหมือนกันครับ
เออ อืม
อืมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ปกติแล้วนักร้องเขาต้องออกมาตอนที่แบบเออยังไม่มีครอบครัวนะยังเป็น
ยังแบบ
เออแล้วก็
หนุ่มๆหล่อ
สดๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ตอนแบบว่าหนุ่มๆโสดๆ
สดๆเออ
อืมอ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าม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 าเออไป
อ่าป่ะ
เออ
วิ่งก่อนไปวิ่งก่อนลูกไปวิ่งก่อน
ไม่วิ่งเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
สนามเด็กเล่นนะ
อืม
ครับ
เออดึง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 เออระวังลูกอ๋อ
แล้วว่านั่นไง คำนวณผิดไปนิดนึงไม่เจ็บไม่เจ็บเก่งมากมิวสิก
เออ ไม่เจ็บไม่เจ็บเออนะฮะ นะครับแล้วจะมีวางแผนมีคนที่สองอะไรอย่างงี้ไหม
อยากจะมีพี่อยากจะมีอยู่แต่ว่ากำลังเตรียมการอะไรหลายๆอย่าง
เอาเหรอแล้วมันคือช่วงนี้ต้าเองก็มีงานอ่ะมีต้องไป
ครับ
อ่า
ร้องเพลงต้องไปโชว์ตัวต้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ครับ
แบบยังมีเวลาแบบว่ายังไงอ่ะคือแบบว่าการดูลูกสองคนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ก็ขอให้คนนี้เขาโตไปสักสักระยะหนึ่งก่อนเพราะว่าถ้าถ้าถ้า
อืม
เด็กๆติดๆกันเนี่ยเดี๋ยวมันจะจะเหนื่อยไป
อืม
ให้เหมือนเขารู้เรื่องก่อนนี้นิดนึง
ค่ะ
แล้วถ้าจะมีเนี่ยค่อยมีค่อยว่ากัน
แล้วปกติถ้าสมมุติว่าต้าต้องไปร้องเพลงเงี้ยใครเป็นคนเลี้ยงอะคะ
ก็จะมีคุณย่าครับ
อืม
คุณย่าปู่ก็เลี้ยงบ้าง
เคยเอาขึ้นเวทีไหม
ยังครับยังอย่างอย่างถ้าเวทีคอน
ออกทีวีออกทีวีนี่ก็จะว่าแทบจะแบบไม่ค่อยมีเลยนะฮะ
เวทีคอนเสิร์ตยัง ใช่ครับใช่ครับ
อืมนะครับ
ที่เนี่ยที่แรกเลยของ
นี่เนี่ย
ที่ที่แรกเลย
ของข่าวลูกทุ่งครับ
มิวสิกมิวสิกนี่นี่ดูดูเฮ้ยใครอะ
ใครอะ
เฮ้ย
หน้าตาเหมือนใครต้าว่าน้องมิวสิกเนี่ยหน้าเหมือนใคร
หน้าตาเหมือนใครมันก็รวมๆกันเนาะ เพราะว่าสองคนเนาะ
อืม
รวมๆกันแต่ว่าเดินอ่ะเขาจะเดินเหมือนปู่อ่ะ
นะฮะอืม
อ๋ออาไม้
อ่า
ใช่
อ่า
เดินเหมือนเหมือนคุณพ่อแต่ก็
อืม นะฮะ
อืม
จะมีโครงหน้าที่ที่เหมือนแม่เขา
อ่า
อืมครับ
ครับนะฮะ แน่นอนที่สุดว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าต้าก็เป็นคนหนึ่งที่แบบก็เซียวแหละเพราะคุณพ่อก็มาการันตี
ครับ
ทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจ้าชู้เรื่องอะไรเงี้ย
เออ เจ้าชู้อ่ะ เออ
ครับ
มีลูกผู้หญิงไม่กลัวเหรอนี่ลูกผู้ชายเนี่ยโอเคคนแรกผ่านไป
ก็กลัวอยู่นะกลัวอยู่นะแต่
อ่
เออ
แบบก็อยากมีอ่ะอยากมีอยากให้เขามีน้องด้วย
า
อืม
อยากเขามีพี่น้องเล่นกันจะได้แบบเป็นเพื่อนกันด้วยอะครับ
อืมนะครับ นะ
เขียนอะไรใหญ่แล้วเนี่ย
ฮัลโหล
ตอนนี้ซิงเกิลเออ
ใส่ถ่านใส่ถ่านใส่ถ่านกี่ก้อนเดี๋ยวต้องดูก่อนนะยังไม่พูดเลยอ่ะ
ตอน
ปกติปกติอยู่บ้านนี่โหพูดเป็นต่อยหอยนะเจียวเจียวเจียวแต่นี่อาจจะแบบตื่นเต้น
อ่า แปลกคนนิด
ตื่นเต้นตื่น
เขิน
นึง
เต้น
เขินเขินเขิน
อะไรอย่าง
เออ
หน่อยครับ
เงี้ยอืมนะฮะ
นะฮะออกทีวีนิดนึง
ตอนนี้ซิงเกิลของต้านี่มีทั้งหมด
ครับ
สองเพลงละ
สองครับ
สองเพลงละ
เออ
ใช่ครับ
เสือกลับใจแล้วก็มี
แล้วก็ล่าสุดเป็นเพลงไม่ต้องมาเผาผี
เออ
ไม่ต้องมาเผาผีเป็น
ใช่ครับ
ลุง
ยังไงบ้างสำหรับซิงเกิลที่สองกระแสการตอบรับ
ก็ มีมีหลายกระแสครับก็คือเพลงแรงเพลงแรงขึ้นดนตรีหนักแน่นขึ้น
อืม
อ่า
การร้องก็เปลี่ยนแนวไป
อืม
ปรากฏว่าการร้องเนี่ยไปไป ไปคล้ายๆกับพี่ธันวาเพราะเพลงนี้เนี่ยพี่ธันวาราศีธนู
อืม
Rsiam เป็นเป็นผู้แต่ง
อ๋
อืม
แล้วแกก็มาคุมร้องเองด้วย
อ อืม
เสียงอะไรจะไปไปเหมือนแกสักหน่อย
อืม
แล้วมันดีไหมมันดีสำหรับเราหรือว่าเราคิดว่าเอ้ยมัน
เออ
ก็
มาถูกทางไหมหรือยังไง
มันมันมันก็มีทั้งแง่บวกแง่ลบครับในการในการทำอะไรแต่ว่าถ้าทำไป
อืม
ค่ะ
แล้วทำทำแล้วมันดีแล้วก็โอเคละเราก็พอใจเราละ
อืมตั้งใจว่าเราจะทำเป็นอัลบั้มเต็มๆสิบเพลงเลยไหม
อืม
หรือว่าจะทยอยทยอยทำเป็นซิงเกิลแบบนี้ก่อน
ก็ถ้า ถ้ามี ถ้ามีโอกาสก็ ก็ก็ทำไปเรื่อยๆครับพี่น้อยถ้ายังมีเงินอยู่
ค่ะ อ่ะ
<laughs> ก็ทำไปเรื่อยๆใช่ครับใช่ครับก็มีคุณพ่อช่วยสนับสนุนอยู่ด้านหลัง
อันนี้คือลงทุนทุบกระปุกทำเองเลย อืมแล้วกระแสคอนเสิร์ตนะคะที่เข้ามาเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ตอนนี้ก็มีมีเข้ามาบ้างครับมีเข้ามาบ้างแล้วตอนนี้ล่าสุดก็ไปรับงานของทางรัฐบาล
feedback อืม
มาโปรเจกต์หนึ่งเหมือนกันก็จะตอนนี้ก็จะมีไปขึ้นเหนือล่องใต้ล่าสุดไปอุดรเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปเชียงใหม่เดี๋ยวก็ลงใต้ไองานของเกี่ยวกับคืนความสุขให้คนในชาตินี่แหละครับ
เออ
อืมเห็นครับที่ช่วงที่ผ่านมาเห็นบอกว่าไปทำบุญกับคุณดาวมยุรี
แต่ ครับ
สนิทซีกันขนาดไหน
ก็
เอาแล้วจะไปไปสนิทสนมกับทางจะไปเป็นเด็กในสังกัดเขาอีกเปล่าฮะ
คุย คุยกันถูกคอฮะคุยถูกคอก็คุยแกอยู่บอกพี่แล้วผมจะเป็นข่าวพี่ไม่นบอกโอ๊ยไม่หรอกคุณ
เหรอ
เออ
น้องเพราะคุณน้องก็รักครอบครัวอยู่แล้วแล้วแกก็รู้นิสัยเราอยู่แล้วว่าเราเป็นยังไง
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับก็
อ่า
อืม
ล่าสุดก็เมื่อวานไป ทำบุญกันที่มูลนิธิบ้านเด็กอ่อนในสลัม
อ๋อ
ก็ไปทำบุญให้เด็กที่แบบพ่อแม่ไม่พร้อมเอาอาหารไปเลี้ยงเขาเอาของเรื่องของเล่นแพมเพิร์สอะไรต่างๆนานาไปบริจาค
ฮะฮะ อืม อ
ครับ
ื
ก็ร่วมกับกลุ่มศิลปินหลายๆคนแล้วก็มีดาราในแบบนางแบบด้วยเมื่อวานไปร่วมกัน
ม ปรึกษาคุณดาวเรื่องลูกบ้างมะ
เอ่อก็มีมีบ้างครับ
เออแล้วเขามีลูกสาวไงอยากมีลูกสาวไง
เออ
อันนั้นก็มีลูกสาวน้อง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 เฟซ
เออ
ปรึกษาเรื่องอะไร
อะไรใช่ไหม
น้องเฟส
กันว่าเออแบบว่าไงลูกวัยนี้ต้องยังไงอะไรอย่างนี้
ส่วนมากก็ก็คุยคุยคุยกันบ้างครับแต่ไม่ได้ถึงกับขั้นปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยแกก็ถามว่าตัวเองเป็นตัวเล็กเป็นไงบ้างแล้วยิ่งเวลาแบบผมจะโพสต์ใน
อืม
Facebook ว่าตัวนี้น้องไม่สบายแกจะเป็นคนแรกๆเลยที่โทรมา
อืม
อ๋อ
อ๋อ
แกจะเป็นห่วงคนแรกๆเลยครับ
อืมนะฮะเนี่ยแหละก็เรียกว่ามิตรภาพดีๆนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของสิ่งที่เกิดขึ้นในวงการนี่เห็นไหมในระหว่างที่เราแบบว่าสัมภาษณ์กันนะครับน้อง
ครับ
ค่ะ
มี ฝีมือในเรื่องของศิลปะ
ครับ
จิตรกรน้อย
นี่ไงเห็นไหมนี่วาดเป็นรูปคนกับรูปนี้ได้ด้วยเห็นไหม
ครับ โอ
โอ้เก่งนะ
้
เออเห็นหรือเปล่า
เป็นคนเลยอะ
อันนี้อันนี้ว่า วาดวาดเป็นม้าป่ะฮะ ดูไม่ออกว่าเป็นม้าหรือเปล่า
อันนี้ลุงลุงวาดหลอก
อ๋อ
เอาเหรอ
หลาน
อ๋อเหรอ
นึกว่า
ตายตาย
นึกว่าหลานอัจฉริยะ
ลุงลุง
วาดเก่งจังเลย
อันนี้ลูก
ลุงวาดหลอกหลานแต่ว่าลุงติด F วิชาภาษาวิชาศิลปะ
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอวาดเป็นเหรอ
ถ้าหลานวาดจะชมว่าดีแต่ถ้าลุงวาดนี่
ลุงวาดได้แค่นี้ลูก
ไม่ไหวเคลียร์นะ
เพียงจะวาดไดโนเสาร์นะแต่ว่าได้ออกมาได้แค่นี้พอแล้ว
เออ เออนะ
ไหนไหนไหนยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานยังไง
เออ ยิ้มหวานก่อนยังไม่ได้ยิ้มหวานเลยยังไม่ได้ยิ้มหวานเลย
ไหนยิ้มหวานไงยิ้มหวานก่อนเรา
ยิ้มหวานให้
ยิ้ม
อ่า
กล้องก่อน
หวานโชว์ก่อนเลยยิ้มหวานโชว์ก่อนยิ้มหวานหนึ่งสองสามยิ้มหวาน
นี่นี่นี่ อันนี้นี่หนึ่งสองสาม
ไอ้จี
แอปแบลด้วยแอปแบล
แอปเปิลนะแอปเปิล
แอปแบลด้วยแอปแบลบ๊ายบายบ๊ายบายไงบ๊ายบายบ๊ายบาย
เออ น่ารักจังเลย
ใครอ่ะ ใครอ่ะเขิน
อู้
มีคนติดต่อแบบว่าไปเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาอะไรอย่างงี้บ้างไหม
เขิน ตอนนี้ครับตอนนี้ยังครับ
แล้วอยากปะ
ยังยังอยากอยู่เหมือนกัน
อืม
กำลังรอผู้ใหญ่ใจดีให้โอกาสอยู่ครับกำลังหาหาทุนให้น้องเรียนอนุบาลหนึ่งอยู่ครับ
อ๋อ อืมคุณสุภ
อ่า
ครับ
วรรณมีอะไรอยากจะปรึกษาเขามานี่ก็พ่อลูกอ่อนนี่เออนี่ก็
ฮะ เออ
อันนี้ก็อันนี้ก็ใกล้แล้วใช่ไหมฮะ
ลูกชายเหมือนกัน
อ๋อปรึกษาเหรอถ้า สมมุติว่ามิวสิกใส่เสื้อผ้าไม่ได้แล้วเก็บไว้ให้นะ
ไอ้นี่ไม่ได้ปรึกษาแล้วอันนี้แนวขอแล้ว
อ๋อ อันนี้อันนี้เอาแนวต้องบริจาคนะฮะ
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
แนวต้องบริจาคแล้วเออเพื่อแม่และเด็ก
ใช่ครับ เดี๋ยวคงต้องตั้งตั้งมูลนิธิเพื่อเพื่อพี่น้อยแหละฮะ
เออแม่และเด็กต่อไปอะไรอย่างนี้
ใช่ครับอุ้ยแต่ว่าระดับพี่น้อยนี่ซื้อใหม่ดีกว่าใช่ไหมเงินอยู่หลังบ้านไปขุดเอามาใช้มั่ง
อืม
บ้าเหรอ
เออไอ้ที่ฝังอยู่ในไหอ่ะ
ใช่ครับอัน
เออ
ปลาร้าหรือเปล่าคุณ
นั้นปลาร้าแล้วฮะ
เอาเหรอ
ไม่ใช่เงิน
อ่ะสุดท้ายนี้ให้
เออ
ครับ
ต้าฝากผลงานนิดนึงว่าอัลบั้มเต็มๆเนี่ยจะออกเมื่อไหร่ยังไงแบบว่าแบบสิบเพลงไหมหรือว่าจะออกมาทีละเพลงอะไรอย่างนี้อีก
เออ
ก็ช่วงนี้คงต้องออกเป็นซิงเกิลไปทีละเพลงก่อนนะครับถ้ามีโอกาสก็คงจะทำเป็นอัลบั้มเต็มเป็นแบบฉบับพิเศษขึ้นมาให้แฟนๆเพลงได้ได้ได้ฟังกันแน่นอน
ค่ะ อืม
ครับ
ซิงเกิลที่สามนี่คือจะเปลี่ยนแนวอีกไหมเพราะหนึ่งกับสองนี้แทบจะไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
หนึ่งหนึ่งสองช้าแล้วก็คือซิงเกิลสามเนี่ยคุยกับคุณพ่อไว้คงจะเป็นเพลงที่มีจังหวะขึ้นมาบ้าง อาจจะมีขยับแข้งขยับขาขยับแขนอะไรกันมาบ้างแล้วล่ะ
อืม อ๋อ
พ่อแต่งเพลงมันไม่ให้คุณพ่อเออ
เออ
ก็เนี่ยครับไอซิงเกิลสามนี่แหละ
ที่สามนี่คือ
อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบ้างเพราะว่า
คุณพ่อมา
อ่า
ได้คุยกับคุณพ่อว่าอยากจะมีให้มีผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการลูกทุ่งเนี่ยเข้ามา featuring
อื
ที่ไม่ที่ที่การันตีว่าไม่เหมือนใครแน่นอน
ม
อ่า
ได้คุยกับคุณพ่อไว้แล้วโครงการนี้ครับ
อ๋อ นี่ นะฮะอ่าก็เป็นโปรเจกต์ดีๆนะฮะอ่าแล้วครับวันนี้รายการข่าวลูกทุ่งต้องขอขอบคุณน้องต้าจตุรภัทรแล้วก็น้องมิว
ครับ ครับ
มิวสิก
สิกขอบคุณมากๆครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบพระคุณคร
ครับ
ครับสวัสดีครับยังลูก
ับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
หวานๆก่อน
ทำไงครับสวัสดีทำไง
เอาล่ำลากันเลยครับ
สวัสดี
อ้าว
สวัสดีครั
ครับบ๊ายบายบ๊าย
สวัสดี
บ
บายด้วย
ค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายด้วยเลยบ๊ายบาย